สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับเจ้าของธุรกิจ เกษตรครบวงจร สวนมะนาวโห่ผลไม้เนี่ยนะครับ ปรากฏชื่ออยู่ในวรรณคดีไทยเรื่องนาง สิบสอง ด้วย จุดเริ่มต้นของธุรกิจเนี่ยน่าสนใจมาก เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจนี้กันครับ กับคนไทยหัวใจไม่ท้อในวันนี้ตามไปเลยครับ คุณผู้ชมครับและผมก็อยู่กับคุณทศครับเจริญช่าง เจ้าของสวนมะนาวโห่ลุงศิริ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอยากทราบว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่หรือให้เรียกว่ามะนาวโห่เฉย
ครับผม คือต้องบอกว่าชื่อเต็มๆเนี่ย
ๆครับ
มันยาวกว่านั้นนะครับมะม่วงไม่รู้ห่าวมะนาวไม่รู้โห่แต่ทุกวันนี้
โอ้โห
เราจะเรียกกันสั้นๆว่ามะนาวโห่นะครับผม
มะนาวโห่
ใช่ครับ
แล้วเวลาเขาออกลูกเนี่ยครับเขาจะออกเนี้ยทั้งปีเลยไหมหรือว่า
ครับ อ่าคือต้องบอกมะนาวโห่เนี่ยเป็นผลไม้ที่ออกตามฤดูกาลครับ โดยปกติเนี่ยจะออกดอกเนี่ยประมาณเดือนกุมภาพันธ์
อืม
เริ่มมาแดงๆเนี่ยสักประมาณมีนาเมษาแล้วก็สุกดำนะครับช่วงพฤษภามิถุนายนนะครับผม
อ๋อช่วงนั้นคืออร่อยเลยเหรอครับอย่างเงี้ย
เออแล้วแต่ว่าเราจะเอาสีไหนไปทำอะไร ถ้าลูกดิบๆเนี่ยเราไปทำแช่อิ่มมันก็จะเปรี้ยวๆหน่อย แต่ถ้าลูกสุกดำๆครับเราไปทำน้ำทำแยมครับ
อืม ทราบมาว่าสวนมะนาวโห่แห่งนี้ครับเกิดขึ้นจากอาการที่คุณพ่อป่วยเหรอครับ
ครับ ตามชื่อสวนเลยครับผมสวนมะนาวโห่ลุงศิริคือเมื่อก่อนคุณพ่อนะครับเคยเป็นโรคถุงลมโป่งพองจากการสูบบุหรี่ติดต่อกันมาหลายปีมากๆเลยครับผมแล้วก็เลยทำให้คุณพ่อเนี่ยหอบเหนื่อยหายใจไม่สะดวกเสมหะเยอะอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เลยไปเจอต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับที่จังหวัดอุทัยธานีคุณพ่อก็เลยเก็บมาทานด้วยความที่หลวงพ่อท่านบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันคือลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่นะซึ่งคุณพ่อจำได้ว่ามันมีชื่ออยู่ในวรรณคดีไทยหลายๆเรื่องเงี้ยครับผมก็เลยเก็บมาทานปรากฏว่าเฮ้ยเสมหะมันดีขึ้นอาการไอหอบเหนื่อยมันดีขึ้นครับก็เลยทานมาเรื่อยๆจนสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อก็ถือว่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง
ใช่เลยครับ
แล้วก่อนที่เราจะทำสวนมะนาวโห่เนี่ยครับก่อนหน้านี้เรามีอาชีพทำอะไรกันนะครับ
ครับ ครับผมเดิมทีแรกเลยเนี่ยคือ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีสวนมะพร้าวมาก่อนแล้วก็เริ่มขยับขยายมารับซื้อมะพร้าวจนทำเป็นโรงงานน้ำมันพืชทำเป็นน้ำมันมะพร้าวครับผมคือเราดำเนินงานเนี่ยในธุรกิจทำอาชีพโรงงานน้ำมันพืช
ครับ เรามีพื้นฐานเนี่ยครอบครัวทำธุรกิจอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
คุณทศก็เลยมาบวกกับในทางเกษตรเข้ามา
ครับผม
ยังไงบ้างครับ
ก็คือต้องบอกว่าจากเดิมที่อ่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำทำธุรกิจเห็นคุณพ่อแม่ทำธุรกิจตั้งแต่เด็กๆเนาะ
ครับ
แล้วก็ตอนพอที่เราได้ไปเรียนปริญญาโทก็เรียนเรื่องบริหารธุรกิจด้วย
อืม
แล้วพอจนกลับมาทำครับผมเราก็มองว่าพืชเกษตรเนี่ยมันมีโอกาสในการสร้างมูลค่าเพิ่มโดยแค่เราอาจจะแบบหาวิธีในการใส่ความคิดสร้างสรรค์ทำให้มันดูน่าสนใจครับก็เลยได้ต่อยอดไอ้ตัวโมเดลธุรกิจอันเนี้ยเรียกว่าเป็นการทำเกษตรแบบครบห่วงโซ่มูลค่าคือเราทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคือทำตั้งแต่ปลูกคือเดิมคุณพ่อคุณแม่มีปลูกอยู่แล้วเนาะเราก็มาทำจุดแข็งให้มันว่าเอ้ยมะนาวโห่เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งเบอร์รี่ดีๆของไทยนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ทำให้กับเออ
มันคือเบอร์รี่ชนิดหนึ่งเหรอครับ
ใช่ใช่ครับผมคือเรียกว่าเรามาปรับการสื่อสารกับผู้บริโภคว่าเฮ้ยจากมะนาวโห่ที่เป็นผลไม้พื้นบ้านอาจจะดูแบบราคาไม่ได้สูงเนาะแต่พอเราเรียกว่ามันเป็นไทยเบอร์รี่คือมะนาวโห่ทุกวันนี้ครับมันเรี้ยกว่าคารันดาเบอร์รี่อ่ะพอมันเป็นคารันดาเบอร์รี่ปุ๊บเนี่ยผู้บริโภคเริ่มเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่ผลไม้พื้นบ้านแต่มันเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการสร้างการรับรู้โดยอัตโนมัติเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นประโยชน์เรื่องของการต้านมะเร็งต้านอนุมูลอิสระ
อ่า ครับ โอ ครับ อืม
อ่าพอมีการสื่อสารที่ชัดเจนเสร็จปุ๊บทีเนี้ยเราก็มาทำเรื่องของการแปรรูปครับพอแปรรูปเนี่ยจุดที่ยากสุดของมะนาวโห่คือว่ามะนาวโห่เนี่ยมันพืชที่คนไม่รู้จักแต่พอเราบอกมันคือเบอร์รี่ปุ๊บเบอร์รี่ปุ๊บมันกลายเป็นว่า
อืม อ่ะภาพชัดขึ้นแล้ว
ถูกต้องอะไรที่เบอร์รี่สามารถแปรรูปได้มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยสามารถแปรรูปเป็นได้แบบนั้นเลยอ่ะมันก็เลยกลายเป็นแยมเป็นน้ำเป็นขนมต่างๆเป็นเยลลี่แช่อิ่มไอศครีมเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เกิดจากมะนาวโห่จนทุกวันนี้ครับผมที่สวนมะนาวโห่ลุงศิริเนี่ยเรามีสินค้าแปรรูปเนี่ยน่าจะประมาณเกือบยี่สิบชนิดแล้วนะ
ครับ อ๋อ ครับ โอ้โหเยอะเลยเราใช้เวลาพัฒนาช่วงนั้นนานไหมครับ
ครับ ก็เรียกว่าถ้าตอนขออย.ตอนแรกนะพี่เรียกว่าเราเป็นเจ้าแรกเลยเนี่ยผมใช้เวลาถึงสามปีเลยนะเราก็เรียนรู้มีประสบการณ์กับมันไปเรื่อยๆก็ค่อยๆพัฒนาเพิ่มให้สินค้าทุกตัวมีอย.เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหรือบางตัวก็ร่วมพัฒนากับมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยครับผม
เออ ระหว่างทางที่เราพัฒนาเนี่ยผลตอบรับดีไหม
ครับ อืม
ค่อยๆขึ้นหรือยังไง
ด้วยความที่เป็นพืชเกษตรนะครับผมแล้วก็คนไม่ค่อยรู้จักก็เรียกว่าต้องบอกว่าได้โอกาสดีๆจากพี่ๆสื่อที่เข้ามาถ่ายทำแล้วกันมันก็เลยทำให้มะนาวโห่เริ่มเป็นที่รู้จักด้วยความที่ว่าจุดที่ตั้งเนี่ยเราอยู่ไม่ไกลจากตลาดน้ำอัมพวา
ครับ ครับ
มันก็เลยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวชมอยู่เรื่อยๆ
เชื่อมกันได้แล้วอืม
ถูกต้องแต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอย่างที่บอกเลยคือความเป็นเกษตรนะครับเมื่อก่อนอาจจะแบบเที่ยวชมได้แค่ช่วงฤดูกาลแต่พอสุดท้ายพอเราหาวิธีทางธุรกิจเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
ครับ
มันกลายเป็นว่าตัวมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยเราสามารถพัฒนาบริหารจัดการจนมันเที่ยวได้ทั้งปี
แล้วผลิตภัณฑ์ที่เราทำเนี่ยมีเยอะไหม
ทุกวันนี้สินค้าเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรามีตั้งแต่กลุ่มสินค้าสุขภาพที่แบบวัยผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่มาซื้อทานกันเริ่มมีสินค้าวัยกลางๆเป็นพวกแยมน้ำพริกที่นักท่องเที่ยวชอบซื้อชอบซื้อไปฝากแล้วก็เริ่มเป็นแบบขนมเป็นไอติมเป็นเค้กเบเกอรี่ต่างๆที่แบบขายนักท่องเที่ยวทั่วไปอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ทุกช่วงอายุเลย
ถูกต้อง
โอ้โหเราเก็บครบ
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าเราเอาความรู้เรื่องการทำธุรกิจเนี่ยมาใช้อย่างที่พี่อูบอกเลยว่า
ครับ
ทุกช่วงอายุ อย่างถ้าตามเรียกว่าเป็น
อืม
keyword สโลแกนของผมที่ผมใช้อะผมใช้เรียกว่าเป็นการทำธุรกิจแบบ all gen enjoy ผมยึดหลักอยู่ สาม คำในการกลับมาทำธุรกิจนะ ผมใช้คำว่าติดตัว ต่อเติม เติบโต คือติดตัวเนี่ย
อืม
ผมมองเห็นว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเวลาที่คุณพ่อคุณแม่มีอะไรอยู่อะมักจะไม่ได้สนใจไปเอาสิ่งนั้นอะมาทำ
ครับ
เราก็เลยบอกเฮ้ยอันนี้ไงคือตัวอย่างการเอาสิ่งที่ครอบครัวเรามีพื้นฐานอยู่เนี่ยคือติดตัวเนี่ย
มาทั้งชีวิตแล้วนะ
ถูกต้องมาใส่ความคิดสร้างสรรค์ก็คือต่อเติม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนมีโอกาสไปเรียนรู้ต่างๆ หลากวิธีกันมา แต่ถ้าเรากลับมาที่บ้านล่ะ เราสิ่งที่ครอบครัวมีพื้นฐานเนี่ยติดตัวมาต่อเติมในการใส่ความคิดสร้างสรรค์กับประสบการณ์ที่เรามีมาเนี่ยครับผมมันก็จะเป็นการสร้างโอกาสในการเติบโตให้กับธุรกิจทำให้สินค้าแล้วก็ธุรกิจเนี่ยมันยั่งยืนก็คือติดตัวต่อเติมแล้วก็เติบโตนั่นเองครับ
มาติดตัวต่อเติมแล้วก็
เติบโตครับผม
เติบโตมีอะไรบ้างพาพี่ไปดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับผมก็เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เนี่ยจุดแรกเลยต้องสิ่งที่ติดตัวคือเดี๋ยวพาไปดูสวนกันก่อนอ่า
พาไปชมสวน
ด้านหลังตรงนี้เลยครับ
อากาศดีมาก
ครับผม
ไปครับคุณผู้ชมครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนเครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินเราจะสู้ไปด้วยกัน
ให้เราไปหยิบตะกร้ามาด้วยนะ
ครับก็
เตรียมตัดเลยอะครับ
มาถึงสวนแล้วไงก็ต้องมาเรียนรู้วิธีการเก็บด้วย
อ๋อ ในสวนนี่คือมีแต่มะนาวโห่อย่างเดียวเลยครับ
ครับ ใช่ครับผมก็แปลงนี้ที่เราอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ประมาณห้าไร่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮอย่างที่เห็นนะครับมันก็จะมีสองสีแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
มีแบบแดงๆแบบนี้แบบดำๆแบบนี้ก็คือเป็นระยะดิบกับระยะลูกสุกลูกมะม่วงหาวมะนาวโฮนะครับที่เราเห็นเนี่ยมันมีทั้งระยะลูกดิบแล้วก็ลูกสุกเนาะซึ่งสีมันจะแตกต่างกันออกไปครับพี่อันนี้ขึ้นอยู่กับประโยชน์ที่เราจะเอาไปใช้เลย
เราเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนอะ
อ่าก็คือเรียกว่าอ่ะเรียกว่าเริ่มต้นเนี่ยมาเริ่มจากคุณแม่แล้วอย่างเมื่อก่อนคุณแม่เขาก็เอาลูกดิบๆอย่างเงี้ยครับผมไปแช่อิ่มเพราะว่ามันมีความกรอบใช่ไหมครับ
อืม
อ่าแต่ถ้าลูกสุกดำๆแบบที่พี่จับอยู่แบบเนี้ย
อ๋อนี่สุกแล้ว
ลูกสุกคือมันจะมีความเป็นน้ำความเป็นจุยซี่อันเนี้ยเราจะเอาไปทำน้ำทำแยมสมมติอย่างบอกถ้าทำแยมอะครับจริงๆเนี่ยผมใช้ทั้งสองสีผสมกันเพราะว่าถ้าเราใช้ดำล้วนๆครับสีมันจะเข้มเกินไป
อ่ะเดี๋ยวก่อนขอชิมก่อนขอชิมวัตถุดิบจากต้นก่อนนี่นี่นะนะ
อ่ะ ได้ครับได้ครับ เปรี้ยวนะ
เปรี้ยวนะ
โอเค
เปรี้ยวนะอืม
<laughs> ครับ
ถ้าเราเก็บ
ครับ
ลูกเนี้ยแล้วไปตั้งให้มันรอสุกได้ไหม
อ่ามะนาวโห่นะครับเป็นผลไม้ที่แปลกกว่าผลไม้อื่นๆตรงที่ว่ามะนาวโห่เนี่ยเขาต้องสุกบนต้นเท่านั้นแล้วก็วิธีการเก็บที่ถูกต้องนะครับผมจริงๆแล้วเราตัดนะครับผมข้อดีนะครับผมคือหนึ่งลูกมันจะเก็บไว้ใช้ได้นานสองต้นไม้จะไม่เฉาสามเวลาเราตัดปุ๊บนะครับผมมันเป็นการกระตุ้นให้มันแตกยอดใหม่เราก็จะได้รุ่นสองรุ่นสามด้วยผลไม้ในหลายๆอย่างหรือดอกไม้เนี่ยเราไปเด็ดเขาปุ๊บเนี่ยปลายกิ่งเขาจะเฉาจะแห้งไปแต่ถ้าเราตัดนะครับผมมันจะดีกับทั้ง
อ๋อ อ๋อ อืม ถนอมเขานะ
ต้นไม้ด้วยแล้วก็เป็นประโยชน์ในการเอาเราไปแปรรูปเนี่ยครับจะเก็บได้นานด้วยครับผม
นั่นเดี๋ยวขอตัดอ่าลูกสีดำลองชิมนะ
ใช่ ถูกต้องครับ
อืม อันนี้มีความจุยซี่นะ
อ่ะแล้วลองบีบใส่มือ
โอ้โหอืมนี่เห็นไหม
เป็นเลือดเลยถ้าเป็นสีเป็นสีเป็นน้ำ
นี่พี่ไม่ได้โดนหนามตำมันนะอืมอืม
ไม่ยังไม่โดนยังไม่โดนมันจะมีความเป็นน้ำ
อันนี้เออแล้วก็แบบไม่ไม่เปรี้ยวมากนะ
มันจะไม่ฝาดแบบลูกดิบครับทานง่ายกว่าใช่ครับผม
อืม กับผลผลิตที่เนี่ยครับเพียงพอไหม
ครับก็สำหรับพื้นที่ปลูกทุกวันนี้ครับนอกจากพื้นที่ของเราแล้วเนี่ยครับผมเรายังมีรับซื้อเกษตรกรบริเวณใกล้เคียงด้วยครับผมเพื่อให้มันเพียงพอตลอดทั้งปี
ครับ อืม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมต้องอยู่ในเงื่อนไขว่าการทำเกษตรกรรมเนี่ยต้องเป็นแบบเกษตรอินทรีย์คือไม่ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงครับผม
ต้องออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องใช่ครับ
แสดงว่าของที่นี่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ถูกต้องครับเป็นแบบเกษตรอินทรีย์ครับนอกเหนือจากนั้นนะครับเรามีการบริหารจัดการให้มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยมันมีใช้ได้ตลอดทั้งปีเพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยเป็นต้นไม้ที่ออกตามฤดูกาลเท่านั้นแต่เรามีการเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับเข้าห้องเย็นเข้าห้องแช่แข็งปีนึงก็สักประมาณ
อืม ครับ อ๋อ
สามสิบถึงสี่สิบ ตันเพื่อให้มันพอเพียงต่อการบริหารจัดการให้รองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ลูกค้าได้ตลอดทั้งปีครับผม
ครับ ได้ชิมแบบสดๆไปแล้ว
ครับ
คราวนี้อยากชิมแบบแปรรูป
อ่าวันนี้เรามีเตรียมครับผมเป็นกิจกรรมไว้ให้ลองทำกันก็คือผมจะพาพี่อูทำแยมมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยให้ได้ชิมฝีมือของตัวเองเลยแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรายังเตรียมพวกสินค้าแปรรูปต่างๆเนี่ยให้ไปชมว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยมันแปรรูปได้อีกเยอะมากมายเลยครับผม
ครับ ชิมฝีมือตัวเอง
อ่า
แน่ใจ
แน่ใจฮะ
โอเคปะ
ครับผม
ทางนี้นะครับครับ
ครับ
แปรรูปหมดแล้ว
ครับใช่ครับพี่อูก็
อันนี้คือชา
เป็น ใช่ครับผม
โอ้ได้ชาแล้วก็น้ำพริก
น้ำพริกก็มีอันนี้น้ำพริกครับน้ำพริกก็จะมีสองสูตรครับมีน้ำพริกเผากับน้ำพริกนรกครับผม
ครับ โอ
แล้วก็มีแยมด้วยครับ
้ มีแยมแล้วนี่คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็น cider ครับ
อ๋อ
cider จะเป็น cider vinegar จากมะม่วงหาวมะนาวโห่เป็นน้ำส้มสายชูหมักคล้ายๆพวก apple cider
ทุกวันนี้คือเราเห็นท้องตลาดคือเป็นแอปเปิล
แอปเปิลใช่ใช่
อ๋อนี่คือ
มะม่วงหาวมะนาวโห่ cider
มะนาวโหนะโหแล้วเนี่ยครับ
ครับเป็นน้ำมะนาวโห่เป็นแบบเข้มข้นตัวนี้แบบไม่มีน้ำตาลเลยครับ
แล้วก็มีขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆนะ
ใช่เป็นอบแห้งอะไรครับมีหมดเลยเป็นชุดของฝากของขวัญมีหมดเลย
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะนี่พี่ไม่เคยคิดมันจะแปรรูปได้เยอะขนาดนี้ครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่เลยครับผมก่อนนี้ต้องบอกว่า
อืม
เป็นเรียกว่าเป็นจุดไฮไลท์ของที่สวนเลยว่าเอ้ยนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาดูว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยมันแปรรูปไปเยอะได้ขนาดนี้เลย
ครับ อืมอ่ะแล้ววันนี้จะสอนพี่ทำอะไร
ครับ ก็วันนี้เห็นเยอะแบบนี้พี่คิดว่าจะเป็นอันไหนไป
อืม เอาง่ายๆ
ทำง่ายๆแบบใครดูแล้วไปทำตามที่บ้านได้ วันนี้เราจะทำแยมมะม่วงหาวมะนาวโห่กันครับ
เอา
อ่า
โอ้พูดแล้วก็เปรี้ยวปากแล้ว
ครับผม
ทำกันเลยไหม
ได้เลยครับไปเลย
ไปเลยครับเชิญครับ เริ่มต้นยังไงดีครับ
ครับก็ตามส่วนประกอบตรงนี้เลยนะครับจะมีลูกมะนาวโห่นะครับอันนี้ประมาณสักครึ่งกิโลนะครับ
ครับ ครับ
มีน้ำตาลทรายครับแล้วก็มีผงอันนี้เราเรียกว่าเพกตินครับ
อืม
เพกตินมันจะเป็นสารให้ความข้นหนืดขั้นตอนการทำแยมทำเบเกอรี่เนี่ยเราจะต้องเอาตัวเพกตินเนี่ยกับน้ำตาลทรายเนี่ยคลุกเข้ากันก่อนต้องคลุกให้มันเป็นสีเนื้อเดียวกันเลยนะครับผมแล้วอันเนี้ยจะเป็นส่วนประกอบที่เราเอาไว้ใส่ตอนที่เราเคี่ยวแยมแล้ว
กิจกรรมนี้ถ้าแบบนักท่องเที่ยวมาเนี่ยครับ
ครับ
เรามีมีมีให้เขาทำไหม
ครับผมก็สำหรับกิจกรรมเวิร์กช็อปแบบนี้เลยครับเตรียมไว้ให้เป็นเซตแบบนี้เลยนักท่องเที่ยวที่สนใจเนี่ยสามารถจองเข้ามาครับมาทำกิจกรรมแบบนี้ได้มีค่าใช้จ่ายแค่หัวละสองร้อยบาทเท่านั้นเอง
หัวละสองร้อยบาท
ใช่ครับ
อ๋อส่วนใหญ่ก็คือทำแยมถ้าท่องเที่ยวมา
มีทำแยมนะครับแล้วก็มีทำผ้ามัดย้อมจากสีมะนาวโห่
อ๋อได้ด้วยอีกเหรออืม
ใช่ครับ หรือถ้าในช่วงฤดูกาลเนี่ยจะสามารถทำเป็นเก็บผลไม้ในสวนก็ได้ครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวระหว่างที่พี่อูกวนตัวส่วนผสมนี้ผมขออนุญาตไปปั่นผลไม้เลย
อ่าลองดูครับได้เลยครับ
โอเคครับผม ใช่ครับนี่ขออนุญาตเทน้ำนะครับ
ว้าว
คือกวนนะครับเราต้องกวนให้เดือดพอเริ่มเดือดแล้วจึงใส่อันเนี้ยใช่เดี๋ยวผมให้พี่กวนผมไม่กวน
ปุบๆเลยเหรอ อ๋อ เออนี่เด็กๆก็มาแล้วก็ทำได้นะครั่บอืม
ใช ใช่ก็มีพ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็กๆมาทำกัน
ครับ หัวละสองร้อย
ใช่ครับผมแล้วก็เสร็จปุ๊บได้แยมกลับบ้านด้วย
หม้อนี้เป็นของลูกค้าได้เลย
ถูกต้องครับ
โอ้ดีได้เยอะเลยอ่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบทานของร้อนนะครับเราก็มี
เสิร์ฟกันแบบสดๆอ่า
แบบสดๆครับ เยิ้มๆเลยนะครับ โอ้โห ชน
ชน
ตึง
เป็นไงบ้าง
ดีอ่ะคุณผู้ชมครับ มาที่นี่เนาะได้เที่ยว
ครับผม
เก็บผลไม้ทำกิจกรรมทำอาหารกลับบ้าน
ครับ ครับ
มีอะไรอีกไหม
ที่สวนมะนาวโห่ลุงศิริเนี่ยยังมีไปชิมของอร่อยๆ
หืม
ที่สิริสมปองฟาร์มแอนด์คาเฟ่ที่ทั้งขนมหวานเครื่องดื่มแล้วก็อาหารคาวครับพี่ทุกเมนูเนี่ยทำจากมะม่วงหาวมะนาวโห่หมดเลย
ครบ
ครบจบที่เดียวอ่าครับ
จบที่เดียว โอเคครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
เอาละครับเราได้มาในโหมดของอาหารคาวครับของคาวก่อนมีอะไรบ้างครับ
ครับผม ครับผมก็อาหารคาวที่เตรียมไว้วันนี้นะครับอันนี้เป็นเมนูไฮไลท์เลยคือผัดไทยมะนาวโห่โดยทั่วไปเนี่ยตัวผัดไทยมันจะเป็นซอส
ใช่น้ำโทนน้ำตาล
น้ำตาล อ่ะเป็นเป็นน้ำตาล
เข้มๆนะครับ
มะตาลมะพร้าวบวกกับมะขามเปียก
ครับ
ของที่ร้านเราพอเรามีน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ความเปรี้ยวของตัวน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยแทนตัวน้ำมะขามเปียกก็เลยเป็นผัดไทยสีชมพูแบบนี้เป็นสีธรรมชาติเลยครับมะม่วงหาวมะนาวโห่
อืม กลืนน้ำลายแล้วครับและเนี่ยครับ
ครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูที่ลูกค้าชอบมาทานเล่นกันอันนี้จะเป็นตัวไก่ทอดเสิร์ฟกับซอสครีมมะนาวโห่อ่ะผมแล้วก็อีกเมนูหนึ่งเป็นเมนูไฮไลท์ของที่ร้านเนี่ยจะเป็นตัวข้าวผัดน้ำพริกมะนาวโห่อันนี้เราจะเสิร์ฟกับแซลมอนย่างครับผม
ว้าว แซลมอนย่าง
ใช่ครับก็จะเสิร์ฟเออเป็นเครื่องเคียงคู่กับตัวน้ำพริกเผามะนาวโห่มาให้ด้วยเผื่อแบบลูกค้ายังแบบเติมความแซ่บไม่พอก็ทานเพิ่มน้ำพริกได้
อ๋อแสดงว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยจะต้องมี signature คือ
ถูกต้อง
มะนาวโห่
ใช่เลยครับ
เป็นส่วนผสม
ครับ
ขออนุญาตชิมได้ไหมครับครับ
เชิญเลยครับพี่
อร่อย
เป็นยังไงบ้าง
มันมีความหอมมะนาวโห่นิดๆที่มันอยู่ในปลายๆลิ้นอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า ครับผม
แล้วก็ความเป็น ผัดไทยอ่ะโอเคเนี่ยนี่อยากลองมีนี่ด้วยมาอ่ะ
อ่ะ อ่ะลองลองลองดูลองดูครับไก่ทอดต้องจิ้มเยอะๆเลยนะ
อ่า อืมดีอ่ะดีดีอันนี้อืมอันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ
ดี
นี่อร่อย
เพราะซอสตัวเนี้ยคือเวลาลูกค้าชอบเนี่ยลูกค้าสั่งซื้อกลับบ้านแยกต่างหากด้วยนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำเลยครับข้าวผัดน้ำพริกมะนาวโห่ครับผมเมนูเนี้ยถ้าลูกค้ามาที่ร้านนะครับสามารถสั่งได้ว่าจะเสิร์ฟเป็นปลาหรือเสิร์ฟกับตัวหมูย่างเงี้ยครับ
นัวนัวเข้ากันได้ดี
ครับ
ถือว่าเป็นอาหารที่แบบเปิดรสชาติใหม่ๆให้กับตัวพี่อูนะ
ครับ
นะครับ นี่ก็ดีนี่ก็ถือว่าดี อันนี้ก็ถือว่าแอบเผ็ดแล้วก็แอบมีความเข้มข้นพอกินเรื่อยๆแล้วเข้มข้น
ครับ
อันนี้ก็ได้ feel แบบ อะไรใหม่ๆอ่ะผมว่าใครที่แบบอยากลองรสชาติอะไรใหม่ๆอยากกินอะไรใหม่ๆแนะนำที่นี่เลยนะครับ
ครับ
จากผลไม้ในตะกร้านี้นะครับ
ครับผม
รังสรรค์ออกมานี่
อ่า
ของหวาน
ครับ
น่าอีทมากครับตอนนี้
อันนี้เป็นเมนู signature ของทางร้านเลยครับผมเป็นตัวอเมริกาโน่มะนาวโฮเราจะใช้ตัวกาแฟคั่วอ่อนที่มีความเปรี้ยวมันก็จะเข้ากับตัวน้ำผลไม้ที่เป็นรสเปรี้ยว
โอ้โหดีมากอืม
signature เหมือนกันจะเป็นตัวมะนาวโฮสมูทตี้โยเกิร์ตนะครับ
อืมอันนี้ก็อร่อยอ่ะ
อันนี้ก็อร่อยเนี่ยผมก็ชอบนี่ผมก็ชอบอันนี้เป็นมะนาวโฮไอซ์บอลครับไอซ์บอลเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับอิตาเลียนโซดาแต่
อ่ะอร่อยอร่อย อ่ะ
เราเติม cider vinegar จากตัวมะม่วงหาวมะนาวโห่เข้าไปด้วย
โอ้นี้สุขภาพอยู่นะ
ใช่ อันนี้เป็นเมนูสุขภาพเลยครับผม อันนี้เราเอาใบมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ
ใบนี้นะ
ใช่ครับ มาอบแห้งแล้วเอามาทำเป็นชาแล้วเสิร์ฟกับเลมอนน้ำผึ้งครับผม
ครับ
ก็จะหอมชาครับผม
เออมีความเป็นชามีความเป็นที
มีความเป็นชาเหมือนแบบไอซ์ที
ของหวานเนี่ยนะครับเนี่ยอืม
ของหวานครับผมก็ถ้าเริ่มที่อัดตัวใกล้ตัวนี้ก่อนจะเป็นตัวมะนาวโห่มูสเค้กครับผม แล้วอันนี้อันนึงจะเป็นตัว signature ของทางร้านเลยเป็นตัวเค้กมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับผม
อร่อยครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนิวยอร์กชีสมะนาวโห่ครับผมก็คือทุกเมนูเนี่ยจะมีความเป็นท็อปปิ้งด้วยความเป็นแยมความเป็นมะนาวโห่แช่อิ่ม อันนี้ก็เป็นตัวแบบคนชอบทานเปรี้ยวๆแบบแซ่บๆจะเป็นตัวมะนาวโห่แช่อิ่ม
เกลือ
พริกเกลือ
โอ้โห สะใจอ่ะอืม
ครับ
เข้าใจแล้วว่าทำไมปลูกมะนาวโห่
ครับ
ทั้งสวนเลย
เอามาใช้ได้หมดครับผมผมพยายามปรับให้เหมือนกับเหมือนเราไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะพี่เฮ้ยเราไปถึงฟาร์มนอกเหนือจากทำกิจกรรมในสวนแล้วเนี่ยลูกค้ายังแบบมา
ใช่ ครับ
enjoy มากินขนมเครื่องดื่มช้อปปิ้งซื้อสินค้ากลับบ้านได้ มันเลยทำให้เหมือนกับทุกวันนี้ที่สวนมะนาวโห่ลุงศิริเนี่ยเราเป็นเรียกว่าเหมือนเป็นต้นแบบของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรหลาย
ครับ
ๆ ที่ให้แบบเด็กที่กลับไปอยู่บ้านเกิดเนี่ยกลับไปพัฒนาให้มันสามารถอยู่ได้แบบในระยะยาวแล้วก็ยั่งยืนแบบนี้ครับผม
อืม ครับผม โอ้โหอิ่มแล้วก็อร่อยมากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของพี่นะเพราะไม่เคยคิดเลยครับว่ามะนาวโห่เนี่ยมันสามารถแปรรูปได้หลากหลายรูปแบบเลยนะโดยเฉพาะด้านอาหารเนี่ยนะ
ครับผม ก็คือต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นความตั้งใจที่ในฐานะที่เรามันเป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะเราอยากจะสื่อสารการทำการเกษตรกรรม
ครับ
ร่วมกับการทำธุรกิจให้มันเป็นในรูปแบบที่เราอยากจะให้มันเป็น คือถ้าคนทั่วไปก็จะมองว่าท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็แบบไปเก็บผลไม้ไปเข้าสวนไปดูการทำเกษตรกรรมแต่การเกษตรท่องเที่ยวในแบบเราเนี่ยสิ่งที่อยากนำเสนอก็คือเข้าสวนก็ได้ช้อปปิ้งก็ได้
อืม ครับ อ่า ครับ ครับ
มาสัมผัสเมนูขนมเครื่องดื่มต่างๆแบบนี้ก็ทำได้ให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยเข้ากับสิ่งที่เราอยากจะนำเสนออย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วสิบห้าปีในการทำสวน มะนาวโห่เนี่ยครับมันมีอุปสรรคหรืออะไรที่ทำให้รู้สึกว่าแบบลำบากบ้างไหม
ครับ อ่า ย้อนไป สิบห้า ปีที่แล้วที่ผมเข้ามาทำนะครับมะม่วงหาวมะนาวโห่ไม่เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเรียกว่าพยายามปรับความเข้าใจของลูกค้าใหม่เราเลยจึงมาใช้คำว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเบอร์รี่ดีๆของไทยเพื่อให้การสื่อสารเนี่ยมันไม่ใช่แค่การสื่อสารเพื่อความเข้าใจแต่มันเป็นการสื่อสารเพื่อยกระดับพืชเกษตรอ่ะให้มันเป็นเกษตรมูลค่าสูงสื่อสารที่สองเลยคือสิ่งที่สำคัญก็คือจะสื่อสารกับพ่อกับแม่ยังไง
อืม ในครัวเลยเราเนี่ยนะ
ใช่ให้เขาเข้าใจว่า สิ่งที่เราจะกลับมาทำเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะต้องลงทุนเราจะมาทำร้านเราจะมาทำบ้านเราจะมาทำโรงงานแปรรูปเพราะในยุคแรกเลยครับถ้าผมพูดกับพ่อแม่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรแน่นอนว่าภาพจำที่เขาจำได้มันคือ เข้าสวน
พาเที่ยวเข้าสวน
อ่าแล้วมันจะสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเชิงเกษตรยังไงอันนี้
อืม
คือสิ่งที่เราต้องสื่อสารกับเขาแล้วมันเลยต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองค่อนข้างนานเราเริ่มพลิกแล้วก็พัฒนาสวนนะครับผมจากเดิมเราเป็นแค่ร้านค้าเราเป็นแค่สวนพื้นที่เกษตรแต่ผมเริ่มทำงานกับชุมชนเริ่มทำงานกับเด็กในชุมชนจุดที่มันพลิกเลยคือการเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านเริ่มเข้ามาขายสินค้าชาวบ้านก็มีรายได้นักท่องเที่ยวก็มีความสุขจากการที่เข้ามาเที่ยวชม
อ๋อ ครับ
เราเองก็ happy ในการที่แบบเฮ้ยทุกอย่างมันกลมเกลียวไปได้ด้วยกันเราเปิดพื้นที่นะครับผมเป็นตลาดให้กับเด็กๆมีการโชว์ผลงานศิลปะของเด็กเรารู้สึกว่าสุดท้ายครับทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำมาเนี่ย สวนมะม่วงหาวมะนาวโห่ของผมมันเป็นอะไรก็ได้มันไม่ใช่ร้านมันไม่ใช่แค่บ้านมันไม่ใช่แค่เป็นโรงงานแต่ทุกวันนี้ที่สวนมะนาวโห่ลุงศิริที่เนี่ยผมเรียกมันว่าสวนสนุกของทศครับ
อนาคตนะครับสวนสนุกของทศเนี่ยครับ
ครับ
อยากจะพัฒนาหรือต่อยอดไปในทิศทางไหนอะครับ
ผมอยากทำให้เกษตรไทยอ่ะมันเป็นเกษตรมูลค่าสูง เราไม่ใช่ว่าต้องขายวัตถุดิบให้โรงงานอุตสาหกรรมแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้ทุกคนอ่ะสามารถแปรรูปได้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้เพราะเรามีองค์ความรู้ผมอยาก
ครับ
ผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนให้คำว่าไทยเบอรี่เนี้ย
อืม
มันเป็นธีมของงานหรือธีมของยุทธศาสตร์ประเทศไทยที่
ครับ
ช่วยส่งเสริมให้ว่าเรามีดีอีกหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นของทางอีสานที่มีหมักเม่า
ครับ
ทางเหนือที่มีลูกหม่อนลูกมัลเบอรี่ถ้าเรารวมตัวผู้ประกอบการแล้วเราไปอยู่กันในอีเวนต์ใดอีเวนต์หนึ่งว่าอันเนี้ยคือไทยเบอรี่มันน่าจะเป็นตัวที่แบบสร้างแรงกระเพื่อมแล้วก็ขับเคลื่อนตลาดเกษตรกรมูลค่าสูงได้
เรื่องราวของคุณทศวันนี้นะครับทำให้ผมได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนั่นก็คือถ้าเรารู้จักที่จะสร้างสรรค์พัฒนาสิ่งที่มีอยู่ให้มันแตกต่างเราก็จะสามารถสร้างมูลค่าสิ่งนั้นให้มันเติบโตได้เห็นด้วยกับผมไหมล่ะครับ และนี่แหละครับคือเรื่องราวดีๆของคนไทยหัวใจไม่ท้อในวันนี้ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
ผมอยากทำให้เกษตรไทยอ่ะมันเป็นเกษตรมูลค่าสูงเราไม่ใช่ว่าต้องขายวัตถุดิบให้โรงงานอุตสาหกรรมแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้ ทุกคนอ่ะสามารถแปรรูปได้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้เพราะเรามีองค์ความรู้ผมอยาก
ครับ
ผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนให้คำว่าไทยเบอรี่เนี้ย
อืม
มันเป็นธีมของงานหรือธีมของยุทธศาสตร์ประเทศไทยที่
ครับ
ช่วยส่งเสริมสร้างแรงกระเพื่อมแล้วก็ขับเคลื่อนตลาดเกษตรกรมูลค่าสูงได้